เรามีชีวิตอยู่ในโลกเนี่ย เรามีความรู้ในทางโลกเพียงเพื่อดำรงชีวิตอยู่ก่อนตายแค่นั้นเอง แต่หลังจากตายแล้วล่ะไปไหนล่ะ ไป ลักษณะธรรมที่เรียงร้อยกันอย่างเนี้ยเป็นเหตุเป็นผลกันอย่างเนี้ยพระองค์เรียกอิทัปปัจจยตา นะหลักของอิทัปปัจจยตามี4บรรทัดเอง อิมัสสมิงสติอิทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป พระศาสดาของเราแสดงธรรมที่ประกอบด้วยเหตุ ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่ไม่มีเหตุในการเกิดแม้แต่อวิชชาก็มีเหตุ นะ ฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทคือธรรมชาติที่ อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานภพ